เอาล่ะ ซึ่งจากผลโหวตแล้วก็คือ ทุกคนแม่งดู เอ่อแพนเอ่อไอนี่มากกว่า ไอแมว The Pale Cat มากกว่าแพนชั่นซีเวอร์ชันฟิวชั่น ซึ่งคือมึงเห็นแมวดีกว่าผู้หญิง ซิกมาจัด เอาล่ะ ก็ทำตามสัญญานะ ผมก็ไม่คืนคำอยู่แล้ว กูก็ไม่คืนคำอยู่แล้วเว้ย เอาตรง อีกไม่นานเราก็จะได้ถึงความจริงและ ความจริงในการกระทืบบอส ไปนะไปกินขอกินขนมก่อนหิว โอ้ยเหี้ยลืมไปด่านที่นี่แม่งไอ้นี่เยอะดีว่ะ เฮ้ยแค่นี่ไง เออ เออ มาก็มาให้เต็มให้หมดเลยมาให้เต็มที่ ข้าวเดี๋ยวมึงก็จะไม่ได้มาอีกแล้ว ที่นี่อีกแล้วเหรอ โอ้ย เออ มา มาใครกลัวฮะ ใครกลัว เดี๋ยวเจอ เออเดี๋ยวเจอโลต้ากูไอ้เหี้ยวีโวก็เรื่องของกูไม่รู้นี่ชื่ออะไรเลิกไปก่อน เลิกมาสักอย่าง โอเคตัวหนึ่งตายแล้วมา เรียบร้อย แค่นี้เองเหรอ อะ ฮะ โอ้โห จะจะร้องเลยเมื่อกี้เนี่ย สมบัติคือแบบ เออช่างมันค่อยฟันหนังไม้ก็ได้ เอาโอ้ลืม เออ เอาเข้าไป ลืมแต่งตั้งสมบัติเอ้ยใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีไอ ไอคอมพิวเตอร์อยู่พอดีมีเยอะอยู่ มีโคตรเยอะเลย มาโจร โอ้ย สบายจัด เอาละ โลต้า มา ข้าวนี้น่าจะพอแล้วมั้ง เออ สบายละ สบายเลย เอาละเรามาพาไปตีบอส ซึ่งอุปสรรคใหญ่คือช้างเว้ยนี่เนี่ยก้านกล้วยเฮียอะไรสักอย่างอะเรื่องอะไรสักอย่าง
หายตัว
โอเคไม่น่าพูดเลย มาได้เวลาด่านบอสด่านของแท้งก็เตรียมตัวจัดให้หมดจัดทุกอย่างเท่าที่มีที่มันทำได้ มา โอ้นี่ไง โอ้โหมาแห่อะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยอือหือ มา เราเตรียมของทุกอย่างที่ที่เรามี เพื่อเดินผ่านยุคสมัยใหม่ ตอน damage ของเรามีแค่โลต้ากับตัวนี้ ซึ่ง โอเคตัวนี้เป็นตัวสีแดงแล้วก็ตัวนี้ มา โอ้ยมันไล่ว่ะมันไล่ว่ะ มันไล่แล้ว ไม่ต้องเลยกู cancel โอ้ไม่ โอเคไอ้ตัวกูอยู่มา อืม พอทีไว้วันนี้มันอึด ทน หนา เว้นเว้นโลโตต้าเลยเฮียมึงลวกไปแล้ว แม่งต้องเอาไปแล้วเฮ้ย เออ ไม่ต้องไอ้สัตว์กู cancel โอ้โห ศึกแบบดุดันไม่เกรงใจใคร อู้ เรียบร้อยเอายังอยู่เหรอเนี่ย เฮ้ยอึดใช้ได้นี่ โอ้โหทนได้เยอะเลย เออไปตัวนี้ก็เป็นตัวบินเนาะตัวสีแดงแล้วก็เป็นตัวบิน ซึ่งมันก็ชนะตัวบินพอดีเลย ไม่แปลกหรอกมันอึดขนาดนั้นอะ เรียบร้อยแหก มึงไม่ต้องเลยกู cancel ดีได้ตัวนี้มันตีช้า มาเราต้องสู้ เราต้องจัดการได้แน่ ซึ่งตัวที่กูสุ่มมาได้เนี่ย ขอจับอาหารแม่ที่กูสุ่มมาแทบตายแล้วยังลำบากนะก็หนาไอ้เหี้ยแม่งเค็มชิบหายอื้อเรียบร้อย เอออีกนิดเดียว ไม่รู้ว่า เออนิดเดียวจริงด้วยมา มึงเจอกู เฮ้ย เยี่ยม skip เลย <coughs> เอาละ ด่านที่สามอ่ะ โอเค โอ้ย เราต้อนรับน้องใหม่กันเลยดีกว่ามา โอ้ย วอลคิลลี่ เธอจะสวยสง่ามิไล โอเค ซึ่งเราต้องเอามาเข้ามาทีมแล้วตอนนี้เพราะว่าตัวในตอนนี้เนี่ย โคตรกระจอก โลต้าต้องอัพ โอเคเหลือแสนหนึ่ง แต่เงินนะต้องอัพแน่นอนการันตี เออ อยู่ไหนวะ อ่า นี่ไง wallet ดีขึ้น แล้วก็อัตราความเร็วก็ดีขึ้น ไม่พอ ดูดู quest ไม่ได้อะไร คุย เออ ไม่คุ้มค่าเหนื่อยไหมเนี่ย เอาละวอลคิลี่ เข้ามาในทีมเลย เธอช่างสวยสง่ามิไลของแท้ เอาละโอเค wallet ว่ะ เยี่ยม มาเยอะก็ยิ่งดี เพราะว่าต้องการมาก เอาเป็นว่าเป็นการจับตัดจบไว้ที่นี่กัน เจอกันวันอาทิตย์ เพราะว่ามีการ stream